คนรุ่นใหม่ที่โตมาในสภาพแวดล้อมการแข่งขันที่มันบ้าคลั่งเนี่ยถ้าไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง จะขยับไปทางไหนก็ลำบากนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอุปสรรคต่างๆ นานาที่คนรุ่นใหม่จะต้องเจอ และสิ่งที่ต้องทำเพื่อจะมีโอกาสชนะในชีวิตและธุรกิจมากขึ้นกว่าเดิมครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นนักการตลาดและที่ปรึกษาธุรกิจให้กับ SME มา 10 กว่าปีแล้วครับ ซึ่งในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับนักธุรกิจหลากหลายช่วงอายุมากนะครับ และผมบอกได้เต็มปากเลยนะครับว่าคนรุ่นใหม่สมัยเนี้ยเขาเจออุปสรรคในชีวิตและธุรกิจมากกว่าคนรุ่นคุณพ่อคุณแม่ หรือแม้แต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเยอะมากนะครับ เพราะถ้าเราดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมการแข่งขันในโลกปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจากสมัยก่อนโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครเปิดธุรกิจส่วนใหญ่เขาก็จะมาแข่งกันเองกับคนภายในพื้นที่ถูกไหมครับ ลูกค้าก็มีตัวเลือกให้ใช้จ่ายอยู่แค่ไม่กี่ที่แหละครับ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยถ้าใครทำธุรกิจเกือบจะร้อยทั้งร้อยก็ต้องเอาไปแข่งขันกันออนไลน์ทั้งนั้นแหละครับ ตอนนี้มันกลายเป็นการแข่งขันระดับประเทศ หรือแม้แต่ระดับโลกไปแล้วนะครับ เพราะถ้าใครที่ขายของอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยเราจะรู้นะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าจากชาติอื่นๆ อย่างประเทศจีนเนี่ยเขาก็ขายเหมือนกันนะครับเขามักจะถูกกว่าเราด้วยซ้ำดังนั้นคนสมัยใหม่ที่มาทำธุรกิจในตอนนี้เขากำลังเข้ามาในตลาดที่เราเรียกว่า hyper competitive ครับซึ่งตลาด hyper competitive เนี่ยถ้าแปลง่ายๆ ก็คือตลาดที่แข่งขันกันอย่างบ้าระห่ำนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยยังมีโอกาสได้โตมาในยุคที่คนยังไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตใช้กันนะครับพวกเราก็จะเข้าใจทั้งคนยุคเก่าและคนยุคใหม่ในตอนนี้ครับแต่ถ้าเป็นน้องๆที่โตมาในโลกของอินเทอร์เน็ต 100% เลยเนี่ยแนวคิดและมุมมองในการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยแตกต่างจากพวกเรายุคก่อนหน้าโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่การประสบความสำเร็จในธุรกิจหรอกนะครับที่มันยากสำหรับน้องๆพวกนี้ แต่มันเป็นการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และวัฒนธรรมในการทำงานแบบเก่าที่ประเทศไทยเราส่วนใหญ่เนี่ยยังใช้กันอยู่ครับดังนั้นเราเลยจะเห็นน้องๆพวกนี้อยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆหรือไม่ก็เป็นฟรีแลนซ์ไปเลยครับและถึงแม้น้องๆเขาจะออกมาทำฟรีแลนซ์ส่วนตัวข้างนอกเองเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าจะมีอะไรที่ง่ายขึ้นนะครับเพราะงานที่น้องๆรับมา ส่วนใหญ่ก็จะมาจากบริษัทแบบที่น้องลาออกมาทำฟรีแลนซ์ทั้งนั้นแหละครับแล้วตอนที่เราไปทำงานประจำเนี่ยเราจะมีหัวหน้าอยู่แค่ไม่กี่คนนะครับแต่รู้ไหมครับว่าตอนที่เราไปรับงานอิสระเนี่ยจำนวนของหัวหน้ามันเท่ากับจำนวนของลูกค้าที่เรามีเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าทุกคนก็คือหัวหน้าของเราถูกไหมครับดังนั้นผมเห็นนะครับว่าน้องๆหลาย ๆ คนที่ออกไปรับงานอิสระเป็นของตัวเองเนี่ยส่วนมากก็จะต้องกลับมาทำงานประจำอยู่ดีครับเพราะการทำงานฟรีแลนซ์มันไม่ได้ง่าย และสุขสบายอย่างที่หลาย ๆ คนวาดฝันเอาไว้ครับแล้วถ้าไม่เป็นฟรีแลนซ์มาทำธุรกิจส่วนตัวจริง ๆ จัง ๆ เลยได้ไหมจริง ๆ แล้วมันก็ได้นะครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่ส่วนมากถ้าจะมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเขาจะมีไอเดียอยู่ 2 อย่างนะครับ1ก็คือการขายของออนไลน์ 2 ก็คือการเปิดร้านกาแฟครับซึ่งทั้ง2อย่างที่ผมพูดมาเนี่ยใครที่เคยทำมาแล้วก็คงจะรู้นะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับอย่างการขายของออนไลน์เนี่ยมันแทบจะไม่มีสินค้าไหนเลยนะครับที่ไม่มีคนขายอยู่แล้วขนาดไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนคอแห้งขาแข็งมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีออเดอร์เยอะนะครับเพราะว่าในตอนนี้ใครๆก็ไลฟ์สดขายของกันทั้งนั้นมันเลยเป็นเหตุผลที่พ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนเนี่ยเขาผันตัวมาเป็นโค้ชสอนขายของออนไลน์แทนที่จะขายของเองนะครับเพราะว่าการเป็นโค้ชขายของออนไลน์เนี่ยมันหาเงินได้ง่ายกว่าการขายของเองนะครับพวกเราลองคิดตามแล้วกันนะครับว่าถ้าเรามีเทคนิคการขายของให้มันได้ 7-8 หลักเหมือนที่เขาบอกจริงๆเนี่ยเราจะเอามาเล่ขายในราคาหลักร้อยหลักพันทำไมครับเราเก็บไว้ที่ตัวเองเพื่อจะหาเงินดีกว่าไหมครับเราจะไปสร้างคู่แข่งให้กับตัวเองทำไมครับแต่ผมรู้นะครับว่าการขายของออนไลน์ได้ 7-8 หลักต่อเดือนเนี่ยมันเป็นไปได้ครับแต่การเป็นไปได้ในที่นี้มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของการขายของออนไลน์เนี่ยถ้าคู่แข่งเห็นว่าเราขายดีเนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวเขาแห่กันมาขายตามเราหมดเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดการตัดราคากันจนยอดขายแทบจะไม่เหลือครับแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องไปเล่หาของใหม่ๆมาขายอีกแล้วถ้าขายดีอีกนะครับมันก็จะวนอยู่ลูปเดิมที่จะมีคนก๊อปปี้แล้วขายตามเราซึ่งชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเกือบจะร้อยทั้งร้อยเขาเป็นแบบนี้กันหมดนะครับแล้วถ้าไม่ขายของออนไลน์เรามาทำธุรกิจร้านกาแฟเลยจะเป็นยังไงครับซึ่งธุรกิจร้านกาแฟสมัยเนี้ยมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่มันจะมีสัดส่วนกำไรที่ค่อนข้างดีครับแล้วในตลาดตอนนี้ถ้าใครไม่ได้มีงบสูงๆไปเช่าทำเลดีๆมันแทบจะไม่มีคนเข้าเลยนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่โจงั้นผมทำร้านกาแฟเล็กๆอยู่หน้าบ้านของผมโดยที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากเน้นขายผ่านแอปส่งอาหารได้ไหมซึ่งในเชิงทฤษฎีเนี่ยมันทำได้นะครับแต่ในเชิงปฏิบัติผมไม่แนะนำอย่างยิ่งครับเพราะเราไม่สามารถเชื่อใจแอปพวกนี้ให้เขากุมความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกอย่างของธุรกิจเราเอาไว้แค่คนเดียวครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราทำอย่างนั้นไปเนี่ยความสำเร็จของร้านเรา 100% มันขึ้นอยู่กับว่า AI ของแอปเขาจะดันร้านของเราให้มีคนเห็นเยอะหรือเปล่าครับถ้าวันไหนเขาอารมณ์ดีเราก็มียอดขายเยอะแต่ถ้าวันไหนเขาไม่เห็นหัวเราเนี่ยเราก็เจ๊งถูกไหมครับแต่เราอย่าลืมนะครับว่าปัญหาเนี่ยแอปพวกนี้เขาคิดทางแก้ให้กับเรามาอยู่แล้วครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรมันคือการจ่ายเงินให้กับแอปพวกนี้เพื่อทำโฆษณาภายในแพลตฟอร์มครับซึ่งหลายๆคนที่ต้องพึ่งแอปส่งอาหารพวกนี้เขาก็จำเป็นต้องจ่ายถูกไหมครับแล้วนี่ยังไม่ได้รวมกับค่าส่วนแบ่งรายได้หรือว่า GP share อยู่อีกราวๆ30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วในอนาคตเนี่ยผมไม่เชื่อว่ามันจะอยู่ที่ 30% มันอาจจะขึ้นไปได้มากกว่านี้อีกครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าบริษัทแอปส่งอาหารพวกนี้ยังไงเขาก็ต้องอยากหากำไรเพิ่มขึ้นอยู่แล้วถ้าไม่หากับไรเดอร์ก็ต้องหาจากร้านค้าแบบพวกเรานี่แหละครับดังนั้นการที่เราทำร้านกาแฟหรือว่าร้านอะไรก็แล้วแต่ไปฝากฝังอนาคตไว้กับแอปพวกนี้ผมมองว่ามันไม่ใช่ทางออกที่ดีนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรจะเอาร้านของเราไปลงแอปส่งอาหารนะครับผมแค่กำลังบอกว่าเราไม่ควรเอาความสำเร็จทั้งหมดของเราไปแขวนไว้กับแอปพวกนี้ครับในโลกของเราปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เราอยู่ในโลกที่นายทุนอยากจะคุมตลาดเอาไว้เองทั้งหมดครับแล้วธุรกิจอื่นๆที่มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่พวกเราจำเป็นต้องใช้เนี่ยส่วนมากมันก็ถูกควบคุมโดยนายทุนใหญ่ทั้งนั้นแหละครับเช่นถ้าเราจะซื้อของออนไลน์เนี่ยมันก็คงจะหนีไม่พ้น Shopee Lazada ถูกไหมครับซึ่งทั้ง2บริษัทเนี่ยก็เป็นทุนใหญ่จากต่างชาติทั้งนั้นครับและถ้าเป็นเรื่องของข่าวสารเนี่ยเราก็คงจะหนีไม่พ้น Facebook Instagram TikTok Line ทั้งหมดนี้เขาก็ไม่ใช่ของไทยถูกไหมครับซึ่งพวกนี้แหละครับคือสภาพแวดล้อมการแข่งขันปัจจุบันที่พวกเราเจออยู่ดังนั้นผมก็เลยพูดเสมอนะครับว่าคนยุคก่อนหน้าเนี่ยอาจจะยังพอบอกกับลูกๆหลานๆได้นะครับว่าเขาทำธุรกิจอะไรประสบความสำเร็จมาบ้างเพราะสภาพแวดล้อมในการแข่งขันตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้โหดร้ายขนาดนี้ครับแต่ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยพวกเราอาจจะหาความสำเร็จเหมือนกับรุ่นของคุณพ่อคุณแม่ยากแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายรอบเลยครับว่าปัจจัยภายนอกพวกนี้เราเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้หรอกครับมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกเราไปแล้วแต่สิ่งที่เราจะสามารถปรับปรุงและพัฒนาได้เนี่ยก็คือปัจจัยภายในหรือว่าตัวของเราเองครับสำหรับน้องๆคนรุ่นใหม่ที่ฟังอยู่เนี่ยพี่ก็มี3คำแนะนำมาให้นะครับอันดับแรกเลยคือเราอย่าไปรีบวิ่งหาความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับพี่เข้าใจนะครับว่าในโลกปัจจุบันมันมีโซเชียลมีเดียน้องก็มักจะเห็นเพื่อนๆคนรุ่นเดียวกันหรือคนอื่นๆประสบความสำเร็จในชีวิตไปแล้วมันก็ห้ามไม่ได้หรอกครับที่น้องจะเอาสิ่งที่น้องเห็นพวกนั้นเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตของตัวเองแต่พี่อยากบอกน้องไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าตัวพี่เองเนี่ยคลุกคลีกับธุรกิจมาเยอะมากพี่ยังไม่เคยเห็นใครประสบความสำเร็จจริงๆจังๆในชีวิตที่มีอายุน้อยกว่า40 ปีเลยนะครับที่น้องเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยเกือบจะร้อยทั้งร้อยเขามาจากรากฐานที่ดีอยู่แล้วครับหรือคนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกที่สร้างโปรไฟล์สร้างภาพเพื่อจะเอาไปอวดคนอื่นไปขายคอร์สหรือหา downline ไปอยู่ในแชร์ลูกโซ่ของเขาอะนะครับซึ่งคนพวกนี้มันมีเกลื่อนโซเชียลมีเดียไปหมดเลยครับดังนั้นน้องอย่าไปเอาบรรทัดฐานของคนอื่นมาชี้วัดความสำเร็จในชีวิตของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องยังอายุน้อยอยู่เนี่ยสิ่งที่น้องจะต้องไล่ตามมันไม่ใช่ความสำเร็จแต่มันเป็นการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองครับหนึ่งในเทคนิคที่ดีที่สุดเท่าที่พี่เคยทำมาในชีวิตเนี่ยก็คือการที่เราไปหาคนเก่งๆแล้วไปทำงานให้กับเขาครับเพราะน้องรู้ไหมครับว่าการที่เราไปทำงานให้กับคนที่เขาเก่งจริงๆเนี่ยแค่เวลา1ปีนะครับมันจะมีประโยชน์และมีค่ามากกว่าการที่เราไปลงคอร์สเองหลายสิบเท่าเลยนะครับในตอนนี้ที่น้องยังอายุน้อยอยู่น้องควรไปโฟกัสที่การสร้างรากฐานของตัวเองให้แข็งแกร่งแล้ววันข้างหน้าตอนที่น้องออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยน้องจะเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่พี่บอกน้องในตอนนี้มันมีคุณค่ามากแค่ไหนครับคำแนะนำที่2เลยคือน้องไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดแต่น้องต้องเป็นคนที่คนอื่นอยากจะทำงานด้วยครับเพราะน้องรู้ไหมครับว่าในโลกของเราเนี่ยมันมีคนเก่งๆที่ไม่ประสบความสำเร็จเยอะมากนะครับหนึ่งในเหตุผลหลักๆที่ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยน้องๆรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรมันเป็นเพราะว่าเขาเข้ากับคนอื่นไม่ได้ไม่มีใครอยากจะทำงานกับเขาครับเพราะว่าคนเราเป็นสัตว์สังคมเราไม่มีทางประสบความสำเร็จใหญ่ๆในชีวิตได้ด้วยตัวของเราเองหรอกครับเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันเพราะว่าความสำเร็จในธุรกิจเนี่ยพี่บอกเลยนะครับว่ามากกว่า 60% มันมาจากสายสัมพันธ์ที่ดีครับเพราะว่าทุกๆโปรเจกต์หรืออะไรที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยเขาจะเริ่มมองหาจากคนในก่อนเสมอนะครับถ้าเขาหาไม่ได้จริงๆเขาถึงจะไปหาคนนอกครับแล้วในโลกปัจจุบันของเราที่มันมีการแข่งขันสูงมากๆขนาดนี้เนี่ยเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีมันยิ่งจะมีความสำคัญขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับน้องๆบางคนฟังแล้วก็อาจจะห่อเหี่ยวใจนะครับเพราะน้องอาจจะพูดไม่เก่งหรือว่าเข้าหาคนไม่เก่งไม่รู้จะทำตัวยังไงเนี่ยพี่บอกเลยนะครับว่าเรื่องพวกนี้น้องไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับขอแค่น้องมีมารยาททางสังคมที่ดีเท่านั้นก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับแล้วมารยาทในสังคมที่ดีเนี่ยมันคืออะไรเอาง่ายๆเลยนะครับถ้าเราไม่ก้าวร้าวไม่อวดรู้อวดฉลาดอวดเก่งทำตัวให้เป็นที่รักในสังคมเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับเพราะถ้าเราพูดไม่เก่งแต่เรามีมารยาทดีเนี่ยคนอื่นเขาก็ยังจะให้โอกาสเรานะครับแต่ถ้าเราเป็นคนพูดเก่งแต่มารยาททางสังคมแย่เนี่ยเขาไม่มีทางให้โอกาสครั้งที่2กับเราหรอกครับคำแนะนำที่3เลยคือเราต้องคัดสรรคนที่จะมาอยู่รอบกายเราให้ดีนะครับเพราะการที่จะประสบความสำเร็จจากพื้นฐานปกติทั่วไปเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้ามีคนรอบข้างมาลังเราเป็นตัวถ่วงเราอีกเนี่ยโอกาสที่มีน้อยอยู่แล้วมันก็จะกลายเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับคนที่จะสามารถอยู่รอบกายเราได้เนี่ยเขาต้องเป็นคนที่อยากจะเห็นเราประสบความสำเร็จเพราะน้องๆรู้ไหมครับว่าในชีวิตพี่เนี่ยพี่เห็นคนที่เขามีความสามารถมีไอเดียดีๆแต่ชีวิตไม่ไปไหนเยอะมากนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าแฟนของเขาเพื่อนของเขาหรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยแหละครับมาฉุดรั้งเอาไว้ซึ่งเพื่อนนี่แหละครับตัวดีเลยเพราะน้องๆรู้ไหมครับว่าบางคนเนี่ยเขาไม่อยากจะเห็นเราประสบความสำเร็จไปมากกว่าเขานะครับเขาก็จะใช้คำพูดต่างๆนานาเนี่ยทำให้เราไม่กล้าที่จะลงมือทำสิ่งที่เราอยากจะทำครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยน้องจะต้องคัดสรรคนที่มาอยู่รอบข้างเราให้ดีนะครับเหตุผลที่พี่พูดถึงแต่ปัจจัยการพัฒนาตัวเองไม่ได้พูดถึงเทคนิคหรือว่ากลยุทธ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเรื่องของเทคนิคและกลยุทธ์มันไม่ยั่งยืนครับสมมติวันนี้พี่บอกเทคนิคน้องเกี่ยวกับการตลาดบน Facebook อย่างหนึ่งเนี่ยน้องก็ลองเอาไปทำตามแต่วันพรุ่งนี้ Facebook เกิดอัปเดตแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมาสิ่งที่พี่สอนไปในวิดีโอนี้มันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับดังนั้นสิ่งที่พี่จะสอนหรือว่าจะแชร์ตลอดเนี่ยมันคือเรื่องของแนวคิดซะมากกว่าครับเพราะว่าในเรื่องของแนวคิดเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปีมันก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับถ้าน้องมีแนวคิดที่ถูกต้องแนวคิดที่ดีแล้วเนี่ยอย่างอื่นมันจะค่อยๆมาเองครับสุดท้ายเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าไม่ว่ามันจะยากเย็นสักแค่ไหนมันก็มีเส้นทางให้เราประสบความสำเร็จเสมอครับ